บริเวณนี้คือ ผาชมนาง อยู่ที่ เมืองงอย เมืองหนองเขียว แขวงหลวงพระบางนะครับ เป็นจุดชมวิว ที่จะต้องเดินขึ้นเขา ใช้กำลังพละกำลังคนที่จะขึ้นที่นี่ได้ต้องมีพละกำลัง เดินขึ้นเขามานะครับเดินขึ้นมาแล้วก็จะเจอวิว สวยงาม ขวามือของผมนะครับ คือผานางนอน จุดนี้เรียกว่าผานางนอน ส่วนตรงกลาง ชุมชน หมู่บ้านโรงเรียนวัด อันนี้ก็ เมืองงอย เมืองงอยเมืองหนองเขียวอยู่ติดกัน นะครับส่วนฝั่งนี้ วิวสวยๆเขาสูงๆ อันนี้คือผาแดงนะครับ ถ่ายตอนเช้าบรรยากาศ กำลัง สดใส อากาศเย็นสบายนะครับ ก็ อย่าลืมหาโอกาสมาเที่ยว ผาชม นาง เมืองงอยแขวง ครับอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่ง ก็จะแนะนำ สถานที่ชั้น จุดชมวิวผาชมนาง ชั้นสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี ไอ ข้างล่างนะครับ ที่เห็นคือ น้ำอู แล้วก็ สะพาน ข้ามน้ำอู นะครับ เมืองหนองเขียว เมืองงอยนะอยู่ติดกันคนละฝั่ง เหมือนวารินกับอุบลนะครับ ก็จะเห็นวิว สวยขึ้นนะครับ ข้างล่างเป็นชุมชนนะครับ ชุมชนก็มีหลายชนเผ่ามีลื้อ มี ลาวลุ่ม หรือ คนเชื้อสายจาก หลวงพระบาง นะครับ จุดนี้คือ ผาชมผานางนอน อีกมุมหนึ่ง นะครับผาแดง อยู่ตรงนี้มันจะใกล้ขึ้นมาอีก หมอกยามเช้า อย่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ บนสุด อันนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าจะลองดู ชั้นสูงสุด ตอนเช้าๆนะครับช่วงนี้ ประมาณ 7 โมงกว่า ครับอย่าลืมหาโอกาส มาชม จุดชมวิวผาชมนาง เมืองงอยแขวงหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ